สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้จะนำเรื่องราวอะไรมานำเสนอไปติดตามชมค่ะ หลังจากที่ลงคลิปเกี่ยวกับเงินกู้ฉุกเฉินของออมสินและธกสไปประมาณ สองถึงสาม คลิปนะคะ ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนะ ซึ่งปัญหาแต่ละคนก็เยอะค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ บางคอมเมนต์นะคะ สายรุ้งก็ตอบได้ค่ะ บางคอมเมนต์ก็ตอบไม่ได้นะคะ กลัวตอบไปแล้วพลาดนะ วันนี้ค่ะก็เลยเปิดนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน พี่ป้านาอาที่ลงทะเบียนกู้เงินกับทางออมสินและธกสไว้นะคะ มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส สักที ทำไมกู้เงินไม่ผ่าน หรือใครกู้เงินผ่านแล้ว ทำอย่างไรบ้าง กี่วันนะคะ มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่เขาเข้ามาติดตามคลิปนี้นะ ทางช่องขอเป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข้อมูลนะ แล้วก็ลงคลิปเพื่อใครนะคะที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ เขาจะได้แบบมีไอเดียดีๆในการนำเอกสารไปยื่นกู้ต่อทางสาขา หรือว่าประสบการณ์ที่แบบดีๆก็มาแชร์ให้กันฟังได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ใครที่จะแสดงความคิดเห็นก็ขอให้ใช้คำสุภาพในการแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ยื่นเรื่องผ่านแล้วได้เงินแล้วก็ต้องดีใจด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยื่นเรื่องไปแล้วยังเงียบยังไม่มีสัญญาณตอบรับมานะคะ ก็ต้องทางช่องต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็รอกันอีกนิดนึงเนาะเผื่อเราจะผ่านนะคะ รบกวนทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปด้วยนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ